สวัสดีครับ ผมแอดวินจากเพจ Penguin Hut นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนวิธีการเล่น Shyvana นะครับฮีโร่ในตำแหน่ง jungle ของ League of Legends Wild Rift นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่สายเวทนะครับ จริงๆ มันเล่น เอ ดี ได้แต่จากที่ผมลองเล่นมาหลายเกมแล้วผมคิดว่าเวทเนี่ยคุ้มกว่าเก่งกว่า แล้วก็เล่นได้สนุกกว่าด้วยนะครับ มันทำ damage burst แรงๆนะครับ เข้าไปเก็บ carry ง่ายๆ แล้วก็ถ้าหากว่าใช้ ultimate ได้แม่นๆแล้ว แล้วก็คุณจะสามารถช่วยทีมได้เยอะมากจะเป็นฮีโร่ของทีมได้เลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่น League of Legends Wild Rift นะครับตำแหน่ง jungle นะครับจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญเป็นตัวทำเกมนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีวิธีการเดินวิธีการเก็บ Objective นะครับที่สำคัญอยู่นะครับก็สามารถศึกษาในคลิปนี้ได้นะครับ ผมจะมีทั้งวิธีการเล่น Shyvana นะครับแล้วก็สอนการเดิน jungle ไปด้วยนะครับสำหรับ Shyvana นั้นอ่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะ Shyvana นั้นเนี่ยให้อัพ skill ที่ สามนำนะครับเป็นท่าพ่นไฟนะครับผมจะมาที่ buff แดงก่อนนะครับทางขวาตลอดนะครับปกติแล้วถ้าหากว่าเล่นเอ่อเล่น jungle ตัวอื่นนะครับ buff แดงเนี่ยจะเก็บทีหลังนะจะไปฟ้าก่อน เพราะว่า buff แดงเนี่ยมันทำให้ตีแรงขึ้นนะครับสามารถที่จะไป gank ต่อได้ง่ายนะครับเพราะเราตีแรงแต่ว่า Shyvana เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่ gank ในตอนแรกลำบากครับเพราะว่ามันไม่มีท่า ซี ซี เลยมีแต่ท่า damage ทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นผมก็เลยไป buff แดงก่อนเพื่อที่จะนำมาใช้ในการเก็บเลเวลให้เร็วที่สุดเพื่อให้เรามี ultimate นะครับพอมี ultimate ปุ๊บเราจะ gank เก่งขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ครับผมก็รีบเก็บ buff แดงมาเก็บ buff ฟ้าต่อนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเรามีมีจังหวะมีโอกาสนะครับก็เข้าไปเข้าไปยิง damage ไปช่วยเพื่อนในเลนได้นะอย่างนี้ตอนนี้ผมก็วิ่งมาที่เลนกลางนะครับตียาสูไปนิดนึงช่วยกดดันเพื่อนได้นะครับแล้วต่อไป
ไอเนท
ต่อไปจะเป็นจังหวะที่เรามี ultimate แล้วนะครับได้มาเลเวลห้านะครับวิธีการอัพ skill นะครับให้อัพสามท่าสามก่อนที่เป็นพ่นไฟนะครับแล้วพอเลเวลสองไปอัพท่าสองที่เป็นไฟรอบตัวนะครับท่านี้กดแล้วจะมีไฟรอบตัวจะทำ damage ศัตรูรอบๆนะครับแล้วก็ทำให้เราวิ่งเร็วสำคัญคือวิ่งเร็วนะครับ damage รอบๆเนี่ยไม่ได้เยอะมากแล้วก็ท่าหนึ่งนะครับกดใช้แล้วเขาการต่อยครั้งต่อไปของเขาเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับวิธีการอัพคือ สาม สอง หนึ่ง แล้วพอเลเวลสี่ปุ๊บกลับไปอัพสามพอท่าสามเต็มแล้วให้อัพหนึ่งต่อให้เต็มนะครับท่าสองเนี่ยมันเป็นท่าที่ต่อให้อัพเต็มก็ damage ไม่ได้เยอะนะครับ damage รอบตัวมันใช้ในการวิ่งเร็วมากกว่าดังนั้นอัพทีหลังสุดนะครับใช้ในการวิ่งเข้าหาคู่ต่อสู้หรือวิ่งออกนะครับอย่าไปหวังพึ่ง damage จากมันมากนะครับ damage เนี่ยใช้ท่าสามให้โดนนะครับอ่ะตอนนี้รู้วิธีอัพแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการ gank กันครับ
อยากเล่นว่ะ
เอ้ยเนทได้ยัง
คลิปนี้ผมตัดมาจาก live stream นะครับเพราะฉะนั้นจะ
ได้แล้วเนทเล่นได้มาตั้งนานแล้วคันนี้
ช่วงแรกผมจะตัดเสียงออกไปนะครับ
เออว่ะใช่ไหม
การ gank เนี่ยพยายามไปด้านหลัง
อย่าทำผมเอสเรียวอย่าทำผมโอ้โหโอ้โห
นะครับเดี๋ยวดูท่า ultimate ของเขานะครับ
เชี่ย
โอ้โหโอ้โห
ถ้าไปด้านหลังเนี่ย
กูกด ฮิวเลย
จะทำให้ gank สำเร็จง่ายมากนะครับ
อื้อหือเรียบร้อย
เดี๋ยวดูจังหวะนี้ครับ
แม่งกดทุก skill
ตอนเราโผล่เข้าไป
ทำมัน
นะครับ เราจะดันคู่ต่อสู้ไปด้วย
ลอย <laughs> พุ่งใส่
นะครับ เราดันคู่ต่อสู้ไปด้วย
ไอ้เหี้ยนี่พุ่งใส่
พอดันไปเสร็จ พอมันลงพื้นเราก็ยิงท่าสามยิงไฟใส่ แล้วก็กดท่าหนึ่งตีอัดเข้าไป damage เยอะมากนะครับ แล้วในระหว่างที่เราโผชนมันมันลอยอยู่บนฟ้าเนี่ย เพื่อนเราตีได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาส gank สำเร็จมันเยอะ แล้วก็ท่านี้เนี่ยเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับ ถ้าคู่ต่อสู้อยู่กันเยอะๆแล้วโผล่เข้าไปโดนทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ อันนี้พอ gank สำเร็จแล้วก็อย่าลืมมาเก็บ buff buff แดง buff ฟ้าเนี่ยพยายามเก็บตลอดอย่าปล่อยไว้นะครับ มันได้เลเวลเยอะ ได้เงินเยอะได้ buff ดีนะครับ อ่า แล้วอันนี้จะเห็นว่าผมไป gank มาละตัวหนึ่งสำเร็จตัวหนึ่ง damage ผมเริ่มจะมี ผมก็สามารถที่จะมา solo queue
อืม
carry ได้แล้วนะครับ จริงๆ จังหวะนี้ก็เสี่ยงอยู่ถ้าหากว่าวาลัสมันมี ultimate ผมก็แพ้ได้นะครับ ถือว่าเล่นเสี่ยงอยู่เหมือนกันแต่ดีว่าเขาไม่มี ulti ไม่มี ultimate นะครับ ผมก็เลยชนะมาได้ครับ เพราะว่าของผมจะนำอยู่เนื่องจากผมไป gank มานะครับ เอ่อแล้วก็ Shyvana นะครับในในช่วงที่เขาเป็นร่างคนแบบนี้นะครับ ไม่ต้องฝืนต่อสู้เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่า ในร่างคนเนี่ยความเก่งของเขาน้อยลงไปเยอะเลยครับ ตอนที่แปลงร่างเป็นมังกรมันไม่ได้แค่โผอย่างเดียวนะ มันเปลี่ยน skill ไปด้วยนะครับ ต้องเรียกว่าเพิ่มความแรงของ skill ดีกว่า พอมันเปลี่ยนเป็นร่างมังกรนะครับ ถ้ายิงไฟเนี่ยยิงไฟไปเสร็จพอถึงจุดตกกระทบเนี่ยไฟมันจะระเบิดออกนะครับ damage แรงขึ้นแล้วก็ถ้ายิงก็ไกลด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยู่ในร่างคน ถ้าหากว่า คู่ต่อสู้ไม่อยู่ในจังหวะที่ ใกล้ตายจริงๆเนี่ยก็เข้าอย่างระมัดระวังก็แล้วกันนะครับแล้วก็การเล่น Shyvana สิ่งสำคัญที่สุดจริงๆเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ jungle อยู่แล้วนะครับ แต่ Shyvana เนี่ยจำเป็นจะต้องลาดมังกรให้ได้นะครับ เพราะว่า Shyvana ถ้าหากว่าลาดมังกรได้นะครับ มันจะได้ buff ที่ ดีกว่าชาวบ้านเขานะครับ ก็คือยิ่งฆ่ามังกรเรายิ่งเก่งนะครับ ดังนั้นมังกรเป็น objective ที่เราต้องเก็บให้ได้ โดยเฉพาะ Shyvana นะครับ จะยิ่งทำให้เราเก่ง การเล่นการเล่น jungle เนี่ยจริงๆเราควรที่จะ ตีมังกรอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันได้ buff ทั้งทีม แล้วก็ ในจังหวะตีมังกรเนี่ยเราพยายามหาเพื่อนมาช่วยด้วยนะครับ เพื่อความชัวร์ ในจังหวะที่สู้มังกรนะครับ แบบนี้เนี่ย เวลามีคนเข้ามาส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ไม่ไม่เสมอไป ผมจะไปฆ่าคนก่อนแล้วค่อยกลับไปตีมังกร นะครับ เพราะว่า ในจังหวะที่สมมุติเราตั้งเป้าตีมังกรอย่างเดียวแล้วมีคนมาตีเราอยู่ข้างหลังใช้ skill อัดใส่ บางทีมันมันจะพะวงมันมันโลกปุ๊บเนี่ยเราโดนลาดมังกรไปเราเสียหายทุกอย่างเลยนะครับ ก็ ไปตีคนก่อนดีกว่านะครับ แต่อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่คนนะถ้าว่าใจคุณนิ่งพอคุณตีมังกรลัดมังกรให้สำเร็จแล้วค่อยฆ่าคนต่อก็ได้ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ ลองฝึกลองตัดสินใจดูนะครับ แต่ที่แน่ๆคือคุณต้องเก็บมังกรนะครับ ถ้าคุณเล่นป่าคุณปล่อยมังกรไว้นะครับ ทีมคุณจะเสียหายอย่างมากนะฮะ การเล่นป่านะครับก็คือหาจังหวะเข้าไป gank ให้เพื่อนนะเมื่อกี้ผมเข้าไปทำ damage ใช่ไหมแล้วเนี่ยจิงยิง missile ulti ไปได้ค่านะครับจิงก็เก่งขึ้น
อืมยิงแรงจังวะ
โอ้ยเชี่ยโอมา
อ่าโอเคโป๊สเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยว
อ่ะในจังหวะนี้นะครับจะเห็นว่าผมเล่นป่าผมพยายามที่จะเก็บ objective ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับเก็บมังกรได้มาเก็บ Rift มาเก็บ Rift ด้วยนะครับ แต่ว่าในจังหวะที่เราเก็บ Rift อยู่เก็บ objective ต่างๆอยู่นะครับการเล่นป่าคุณจะต้องดู minimap ตลอด minimap ทางซ้ายบนนะครับ ต้องดูตลอดถ้าหากว่าเพื่อนโดนเข้าเนี่ยเรามีจังหวะไปช่วยได้ต้องรีบไปช่วยเพราะมันคือหน้าที่ของเรานะครับตำแหน่งป่าจะต้องคอยเติมเกมตลอดนะครับ
ไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ผมทิ้ง Rift ที่กำลัง
หัวใจอบอุ่นมอบให้คุณ
ตีอยู่ อ่ะแล้วก็มาแก๊งเพื่อนได้สองตัวเลยเห็นไหม
มอบให้คุณมอบให้คุณนี่เนี่ย
แตกเอ้ยยังอยู่อยู่อีกตัว
เส้นทางการเดินมันนิดเดียวจะจะเห็นว่าผมเดินไปนิดเดียวนะครับแล้วก็โผใส่เมื่อกี้โผโดนสองตัวด้วยคุ้มมากๆนะครับ ultimate มันสามารถที่จะ ซี ซี ได้แป๊บหนึ่งแล้วทำ damage นะครับได้มาสองตัวอย่างเงี้ยโอ้เราคุ้มมากแล้วได้ Rift Rift ตัวนี้นะครับถ้าหากว่าเราฆ่ามันได้ปุ๊บเราจะได้ buff มาแทนตรงวอร์ดนะครับมากดในเลนแล้วมันจะปล่อยเจ้าตัว Rift ไปพุ่งชนป้อมนะครับแรงมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าใช้ Rift เนี่ยก็ ใช้ในจังหวะที่คู่ต่อสู้ตายอยู่ไม่อยู่ในเลนนะครับโอกาสที่มันจะชนป้อมแล้วเราได้ป้อมเนี่ยเยอะมากนะฮะ เมื่อกี้อาริเนี่ยเขาอยู่สูงนะครับ เอ่อแล้วจังหวะเมื่อกี้ผมไม่สามารถที่จะช่วยเขาได้แล้วผมก็ก็ต้องทิ้งนะครับถ้าช่วยไม่ได้ ทิ้งเลยอย่าไปตายสองตัวนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ตายเยอะๆเนี่ยมันมันมีผลมากๆเลยนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ผมก็น่าจะขึ้นไปแก๊งต่อ นะครับอันนี้ไม่เรียกแก๊งแล้วครับมาคนเดียว จังหวะ เอสเรียลเนี่ยเขาจะเป็น เอ ดี Carry นะครับ อันนี้ทีมของคู่ต่อสู้นี่น่าจะเลือกผิดเหมือนกันอ่ะดูจังหวะเมื่อกี้นี้ครับ ผมเนี่ยเข้าไม่ดีเท่าไหร่ผมไปคนเดียวมี ulti ก็จริงกะจะไปเล่นเอสเรียลคนเดียวแต่ดันเจอเซตมานะครับ damage สองตัวรวมกันผมแพ้นะครับ ไม่ต้องฝืนทำ damage นะครับรีบกดท่าสองวิ่งหนีออกมา ผมรีบวิ่งหนีออกมาเพราะอะไร อ่ะเดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึง นะครับ วิ่งหนีออกมาแล้วผมก็ยิงไฟกลับไปคือตอนที่เป็นมังกรเนี่ยนะครับไฟอ่ะมันจะยิงไกลมากนะครับยิงไกลแล้วพอถึงจุดตกกระทบปุ๊บมันระเบิดแล้วมันแรงด้วยนะครับกดท่าสองรีบวิ่งออกมาแล้วก็ยิงไฟสวนกลับไปสวนกลับไปนะครับถ้าหากว่าศัตรูไม่ได้วิ่งเร็วพอตามไม่ทันเขาจะโดนไฟที่เรายิงสวนกลับไปตายได้ง่ายๆเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราผิดแล้วอย่าเพิ่งโลกนะครับหนีก่อนรีบหนีได้แล้วค่อยยิงไฟกลับไปนะแล้วเนี่ยมีโอกาสคู่ต่อสู้ตายอยู่รีบมาเก็บมังกรเลยครับ จังหวะการเก็บมังกรที่ดีมากๆอีกจังหวะหนึ่งก็คือตอนที่ ตำแหน่ง jungle ของฝ่ายตรงข้ามตายอยู่นะครับให้เรา ดูในเลนว่าเหมาะไหมถ้าเหมาะปุ๊บรีบชวนเพื่อนมาตีมังกรทันทีเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าตำแหน่ง jungle ของฝ่ายตรงข้ามตายอยู่นั่นแสดงว่าเขาจะไม่มี skill smite อันนี้นะครับ smite เนี่ยมันจะทำ damage true damage นะครับตามตัวเลขเลยกับ creep ป่านะครับ creep ป่าถ้าเลือดเหลือ แปดร้อยสี่สิบ หรือต่ำกว่านะครับเรากด skill นี้ creep ป่าจะตายทันทีนั่นหมายความว่าถ้าตำแหน่ง jungle ของฝ่ายตรงข้ามไม่อยู่เขาใช้ skill นี้ไม่ได้นะครับโอกาสที่เราจะ กำจัด Objective ตัวนี้สำเร็จเนี่ยมันสูงมากนะครับดังนั้นถ้าหากว่าคู่ต่อสู้ตายอยู่นะโดยโดยเฉพาะยิ่งเป็นตอนที่ jungle ตายนะครับรีบมาเอา Objective ต่างๆนะครับ อ่าได้มังกรตัวที่สองแล้วเห็นไหมฮะ แล้วก็ตอนนี้ damage ผมแรงแล้วเหมือนกันเอ่อแต่ก็ไม่ได้แรงมาก นะมันจะแรงมันจะเก่งสุดๆจริงๆคือตอนที่มันเป็น ร่างมังกรนะครับ อ่า ก็ ถ้ามัน จังหวะไม่ได้ก็ถอยออกมานะครับอตอนนี้ผมแรงแล้วเห็นไหมโผล่เข้าไปยิงไฟล่วงเลยนะครับถ้าไม่ถ้าไม่ใช่สายแทงนี่ล่วงง่ายๆเลยอ่าแล้วยิงไฟต่อ ไล่ต่อนะครับเห็นไหมว่า จังหวะแบบนี้เนี่ย เราตอนแรกผมถือว่าผมโผล่ไม่ค่อยสวยนะครับผมโผล่ไม่ค่อยสวยเพราะว่า ถ้าโดนสามตัวผมอาจจะ triple kill แต่แรกเลยก็ได้นะครับถ้าโดนสามตัว นะแล้วก็พ่นไฟต่อเนี่ยเนี่ยมันโดนสองตัวนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะ ถ้ามันเห็นไหม skill มัน reload ไวมากเลยครับ cooldown ไวมาก อ่า แล้วก็ตอนเป็นร่างมังกรนะครับถ้าสองไฟรอบๆตัวมันก็จะวงมันก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ท่าหนึ่งนะครับกดใช้แล้วตีใส่ป้อมได้นะครับป้อมแตกเร็วขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ ตอนที่ยังไม่อยู่ร่างมังกรนะครับก็ยิงไฟอัดเข้าไปนะตอนตอนอยู่ร่างมังกรจะเห็นว่ายิงไฟ ไกลมากครับเนี่ยตุ้มเห็นไหม มันสามารถก่อกวนได้เยอะทีเดียวนะครับ อ่าแล้วก็อ๋อ โหลืมพูดเลย ร่างมังกรจะได้มาตอนไหนได้มาตอนที่เราไปตีขีบนะครับพอเราไปตีขีบปุ๊บหลอดแดงๆข้างล่างมันจะค่อยๆขึ้นยิ่งตีขีบเยอะหลอดยิ่งขึ้นไวนะครับพอหลอดเต็มปุ๊บเราจะแปลงร่างมังกรได้ใช้ ulti ได้เรื่อยๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ buff ของฝ่ายตรงข้ามนะครับพยายามที่จะไป ถ้ามีโอกาสนะครับขโมยเข้ามานะครับมันจะทำให้เราตัดพลังเขาได้เยอะเลยนะครับ มังกรไฟ มังกรไฟคือมังกรที่จะทำให้ Shyvana เก่งมากนะครับเพราะว่าเวลา Shyvana สามารถสังหารมังกรได้เนี่ยเขาจะได้ buff ที่เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับแล้วมังกรไฟมันบวก damage นะครับ Shyvana เนี่ยจะบวก damage เยอะกว่าชาวบ้านเขาครับเพราะฉะนั้นถ้าเห็นมังกรไฟนะครับพยายามอะไรคุยกับเพื่อนดีๆบอกว่าขอเถอะมังกรตัวนี้เอาให้ได้แล้วเดี๋ยวฉันจะช่วยทีมได้เยอะมากแน่ๆนะครับ อ่า แล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เข้า อันนี้อันนี้จังหวะพลาดนะครับ จังหวะพลาด ผมโผล่แล้วมันข้ามมาเลย ข้ามมาแบบกลายเป็นว่า ไม่สามารถฆ่ายาซึโอะได้แล้วตายเองอีกนะครับ อันนี้จังหวะจังหวะนี้พลาดมากนะครับ โผอย่าโผเกินนะ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่โง่สุดๆอย่าไปทำตามนะฮะ โอเค ชนะมาได้นะครับสำหรับ Shyvana ฝึกโผดีๆครับ ถ้าโผ ultimate ของมันเนี่ย เป็นท่าหากินของเราเลย ถ้าเราโผโดนสามตัวโดนสี่ตัวสมมติโดนห้าตัวนี่ยิ่ง โอ้เพื่อนจะเรียกเราเป็นฮีโร่ไปเลยนะฮะได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะครับ ไอเทมนะครับออกตามที่เกมแนะนำมาได้เลยนะครับ ไอเทมอันที่สี่ที่เห็นเป็นหมวกจอมเวทนะครับ Rabadon's Deathcap นะครับถ้าออกอันนั้นสำเร็จ damage ตอนพ่นไฟเราโคตรแรงนะครับโผเข้าไปใส่ carry แล้วกดพ่นไฟใส่มันมันแทบจะตายเลยนะครับถ้าว่าไม่ตายกดท่าหนึ่งกัดอีกทีหนึ่งก็ชัวร์ครับตายแน่ๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นจอมเวทที่เล่นเป็น assassin ก็ได้นะครับโผให้แม่นๆนะครับก็โผเข้าไปแล้วฆ่าได้แล้วก็กดท่าสองวิ่งหนีเลยนะครับหรือว่าจะเป็น burst คอยยิงไฟก็ได้ ก็ลองไปเล่นดูนะครับมันอาจจะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างจากผมก็ได้นะครับสิ่งสำคัญที่ผมอยากจะย้ำเตือนให้ต้องทำเอาไว้ในตำแหน่ง jungle นะครับก็คือไป gank ให้เพื่อนบ่อยๆนะครับคอยดู minimap เสมอนะครับเพราะว่าเราเป็นตำแหน่งที่จะช่วยเหลือเพื่อนได้ในเลนได้มากที่สุดนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ใช่ sup นะเราเราเราไปช่วยเพื่อนในเลนนะครับไป gank เก็บ Objective นะครับ Objective เนี่ยจะทำให้เพื่อนได้ buff ได้เงิน นะครับถ้าหากว่าเราเล่นตำแหน่งป่าแล้วเราไม่เก็บ Objective เหล่านี้เลยเนี่ย ทีมเราจะเสียหายอย่างมาก นะครับ อ่าแล้วก็ มีอะไรอีก ฝึกท่าไม้ตายครับตัวนี้ Shyvana เนี่ยเก่งตอนร่างมังกรนะครับแต่ไม่ใช่แค่แปลงอย่างเดียวนะโผให้โดนด้วยถ้าโผโดนยิง skill แม่นรับรองว่าคุณจะเป็นคนที่เล่น Shyvana ได้เก่งสุดๆแล้วเพื่อนๆจะต้องยกย่องอย่างแน่นอนครับเอาละครับวันนี้ก็เป็นวิธีการเล่น Shyvana สายเวทนะครับเป็นตำแหน่งป่าสายเวทที่มีเพียงน้อยนิดในตอนนี้นะครับก็อยากให้ได้ลองกันดูตัวนี้เล่นสนุกนะครับแล้วก็เก่งด้วยถ้าว่าคุณเล่นเป็นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยอยากจะถามเพิ่มเติมก็ถามในเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ผมจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ